ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ ในยามเช้าๆนะครับ มาพบกับช่องของปอปั้นชาแนลเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับผมก็จะมานำเสนอแนวทางดีๆนะครับ ในแบบฉบับของชาวสวนนะครับ ผมจะนำประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้เจอมานะครับ จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับเรื่อยๆนะครับ สำหรับการทำสวนทุเรียนนะครับ ผมไม่ใช่นักวิชาการนะครับ ผมจะ นำเสนอในแบบฉบับของชาวสวนด้วยกันนะครับ ก็ มีประสบการณ์หลายอย่างที่ผมได้เจอมานะครับ แล้วผมก็จะนำเสนอต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ เอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับสำหรับ ชาวสวนมือใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะได้มานำเสนอนะครับผมในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็วิธีแก้ไขแบบไหนนะครับผมวันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ขอให้ฝากกดติดตามนะครับผมอ่านะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะผมเออมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับผมใส่ ห้ามใส่ปุ๋ยเอ่อเยอะเกินไปนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ ห้ามใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป แล้วก็ ใส่ชิดโคนต้นมากเกินไปนะครับ ข้อนี้ห้ามเลยนะครับผม ห้ามใส่เยอะแล้วก็ห้ามใส่ชิดโคนต้นนะครับ ควรใส่รอบๆนะครับ เพราะว่า รากของทุเรียนนั้นจะออกหากินได้ไกลนะครับ รากทุเรียน จะหากินอยู่หน้าดินนะครับ หากินอยู่ผิวดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรใส่ห่างๆโคนนะครับ ใส่ห่างๆโคน เพราะว่า ชิดโคนต้นเกินไปนั้นทุเรียนไม่สามารถกินได้นะครับผม แล้วก็มันจะทำให้เกิดความร้อนเกิดความเป็นกรดนะครับ มันจะทำให้ระบบรากนั้นเสียหายนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ทุเรียนโตช้านะครับ ใส่เยอะเกินไปแล้วก็ใส่ชิดโคนต้นมากเกินไปนะครับ ให้ใส่รอบๆนอกนะครับผม ให้ใส่รอบๆนอกนะครับ เพื่อล่อรากเขาเดินออกมานะครับ นะครับ แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มๆนะครับผมนะครับ หลังใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ ละลายปุ๋ย ให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากใส่ลงไปนะครับ ไม่ควรทิ้งไว้นานนะครับผม ก็ใส่ ห่างๆโคนนะครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ มันก็จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นโตเร็วนะครับ เพื่อล่อรากเมื่อรากเขาเดินนะครับผมเมื่อรากเขาเดินเขาก็จะ ขยายกิ่งก้านได้เร็วนะครับ แตกยอดได้ดีนะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับส่วนข้อที่สองเลยก็คือนะครับ การที่ เตรียมดินก่อนปลูกนะครับผมเตรียมดินก่อนปลูกนะครับไม่ควรทำเป็นแอ่งกระทะนะครับผมไม่ควรทำเป็นแอ่งกระทะนะครับ ให้ยกโคกขึ้นมานะครับเพื่อ เป็นการระบายน้ำนะครับ เพื่อเป็นการระบายน้ำที่ดีนะครับ เมื่อเราทำโคกแล้วน้ำมันก็จะไม่ขังที่โคนต้นนะครับผมนะครับ น้ำมันก็จะไม่ขังที่โคนต้นนะครับ ให้น้ำมันระเหยออกเร็วๆนะครับ เพราะว่าทุเรียนนั้น ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับผมนะครับ ที่ผมสังเกตดูก็เห็นเพื่อนๆยกโคกขึ้นมานะครับยกโคกขึ้นมาแต่นะครับแต่ ทำเป็นแอ่งอยู่ที่โคนต้นนะครับผมทำเป็นแอ่งอยู่ที่โคนต้น แบบนั้นไม่ควรทำนะครับแบบนั้นไม่ควรทำก็ควร ให้พื้นมันเสมอนะครับผมด้านบนนะครับให้พื้นมันเสมอแบบนี้นะครับแล้วก็ เฉียงลงมาแบบนี้นะครับผมนะครับ การทำโคกนะครับผมไม่ควรทำเป็น แอ่งตรงโคนต้นนะครับผมไม่ควรนะครับ มันจะทำให้น้ำที่เราลดหรือน้ำฝนที่ตกลงมานะครับไปขังที่โคนต้นอาจจะทำให้ รากเน่าโคนเน่าได้นะครับผมนะครับอาจทำให้ตายได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับโรคเข้าแล้วก็ รักษาลำบากนะครับผมไม่ควรทำเป็นแอ่งนะครับผม ครับมันจะทำให้ทุเรียนโตช้าหรือตายได้เลยนะครับผมนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับผม ก็ควรยกโคกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทำให้มันเสมอด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็สลบลงแบบนี้นะครับให้ให้น้ำมันระบายได้ดีนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม เอ่อข้อที่สองผ่านไปนะครับ เอ่อสำหรับข้อที่สามนะครับผมข้อที่สามก็คือนะครับ ข้อที่สามก็คือเรื่องของเอ่อ ยาฆ่าแมลงนะครับ ป้องกันแมลงแบบไหนนะครับ ก็ ทุกครั้งนะครับผมทุกครั้งที่มันแตกยอดนะครับ เราก็ควรป้องกันแมลงนะครับ เพื่อเพื่อจะไม่ทำให้ใบเขาเสียหายนะครับ เพื่อจะไม่ทำให้ใบเขาเสียหายนะครับ เมื่อใบเขาเสียหายนะครับมันจะ ปรุงอาหารไม่ดีนะครับ ปรุงอาหารไม่ดีสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนโตช้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใบที่เสียหายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราควร ป้องกันแมลงทุก เอ่อทุกรอบของการแตกยอดนะครับผมหรือทุกสิบห้าวันนะครับ หรือทุกสิบห้าวันเพราะว่า ทุเรียนมันจะ แตกยอดไม่พร้อมกันทุกต้น นะครับของทั้งสวนนะครับ ก็ค่อยๆปรับ ให้เขา แตกยอดให้พร้อมกันให้ได้ทุกต้นนะครับทั้งสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาทำวิธีการ ที่ ทำยังไงให้ยอดของทุเรียนนั้นออกมาพร้อมกันทุกต้นทั้งสวนนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกแนวทางในเรื่องของ สิ่งที่มันจะทำให้ทุเรียนโตช้าก่อนนะครับทำให้มันโตเร็วๆนะครับ เอ่อเมื่อใบเขาสมบูรณ์นะครับเมื่อใบทุเรียนเขาสมบูรณ์นะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับผม เมื่อใบเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็จะปรุงอาหารได้ดีกักเก็บธาตุอาหารได้ดี แล้วก็ สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ มันเขาก็จะส่งมาเลี้ยงยอดต่อไปแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่คือการ ที่ทำให้ทุเรียนนั้นโตเร็วนะครับ ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับสำหรับ ทั้งสามข้อนี้นะครับผม นะครับ สรุปให้ฟังนะครับผมนะครับ ไม่ควรใส่ปุ๋ยเกิน ไม่ควรใส่ปุ๋ยชิดโคนต้นนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือนะครับ ห้ามทำเป็นแอ่งกระทะที่โคนต้นนะครับผมห้ามทำเป็นแอ่งกระทะที่โคนต้นนะครับ มันจะทำให้รากเน่าโคนเน่านะครับผม นะครับ ข้อนี้อาจถึงตายได้นะครับผมนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ เรื่องของการป้องกันแมลงนะครับ ก็ควรป้องกันแมลงทุกรอบของการแตกยอดนะครับผม นะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แนวทางดีๆมีเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ พามาชมสวนยามเช้าๆนะครับ มารดน้ำทุเรียนกันนะครับ ต้นนี้นะครับผมต้นนี้อายุสามปีนะครับใบเพิ่งเพสลาดนะครับ ใบของเพิ่งเพสลาดก็ยังไม่เขียวนะครับผมอย่าไปตกใจนะครับเมื่อเห็นใบเหลืองนะครับ ใบเพิ่งเพสลาดนี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสังเคราะห์แสงปรุงอาหารนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเขียวนะครับปกตินะครับผม ใบที่เพสลาดก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ